สวัสดีตอนเช้าครับพลพรรคนักปรุงครับวันนี้สิ่งที่ผมเตรียมมาแบ่งปันกับคุณคุณนะครับเรียกว่าครบรสเลยทีเดียวครับในช่วงของ Think Drink นะครับเครื่องดื่มช่างคิดผมก็มีเครื่องดื่มเอาใจคนรักกาแฟมาฝากนะครับและสำหรับในช่วงของพลโซโล่นะครับวันนี้ผมก็มีขนมนะฮะที่ทำจากพัฟโลวานะครับพัฟโลวามีความคล้ายคลึงกับเมอแรงครับแต่จะต่างกันยังไงและผมเอาพัฟโลวามาประกอบเป็นขนมอะไรต้องติดตามชมครับ Think Drink วันนี้นะครับผมจะทำเครื่องดื่มเย็นๆเอาใจคนที่ชอบทานกาแฟนะครับเดี๋ยวนี้นะครับคนที่ชอบดื่มเอสเปรสโซ่นะครับเราสามารถทำเองที่บ้านได้แล้วนะครับถ้าเกิดเรามีเครื่องนะครับซึ่งวันนี้นะครับเครื่องที่ผมจะใช้เนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลยเพราะเขาสามารถ control ความเข้มข้นของกาแฟนะครับแล้วก็จำนวนปริมาตรน้ำอะไรได้หมดเลยนะครับเครื่องดื่มที่ผมจะทำวันนี้นะครับเป็นกาแฟเย็นนะครับหรือ iced coffee ครับแต่จะเป็น iced white chocolate มอคค่าครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะมี white chocolate เนี่ยนะฮะเขาเรียกเป็น white chocolate bottom นะครับหรือว่าถ้าเผื่อคุณผู้ชมไม่มีก็สามารถใช้ white chocolate ธรรมดาได้แต่ก็สับเขาเล็กน้อยแล้วกันนะครับเราใช้ทั้งหมด หกสิบ กรัมครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เอามาวางที่เครื่องเอสเปรสโซ่ของผมเลยนะครับเราจะใช้กาแฟทั้งหมดหนึ่งออนซ์นะฮะก็แล้วแต่ความชอบเลยครับพลหมุนมาที่ปุ่มที่มีรูปแก้วเล็กๆนะครับนี่ก็คือปุ่มของเอสเปรสโซ่นั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนฟังก์ชันเข้ามานะครับเขาก็จะถามว่าอยากได้ความเข้มข้นของกาแฟแค่ไหนเราเอาเข้มข้นมากๆเลยนะครับเพราะเราจะทำเป็นกาแฟเย็นครับหลังจากนั้นนะครับนี่ครับปริมาตรน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นปริมาตรระดับกลางนั่นก็หมายถึงว่าหนึ่งออนซ์นั่นเองนะครับแล้วก็กดสตาร์ทครับ เครื่องก็จะทำหน้าที่เองหมดเลยนะครับหลังจากนั้นพลก็จะได้กาแฟเอสเปรสโซ่เข้มข้นแล้วก็มีความหอมนะครับความร้อนของกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับก็จะทำให้ white chocolate ค่อยๆละลายนะครับเรานับหนึ่งถึงยี่สิบในใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับคนให้เข้ากันดีก่อนนะครับ พอเขาเนียนเข้ากันดีแล้วนะครับพลก็จะทำให้เขาเย็นลงนะครับโดยการใส่นมลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็แค่เทใส่ถ้วยที่มีน้ำแข็งนะครับแต่พลอยากให้เขาเย็นจัดๆนะครับพลก็เลยจะใช้ shaker นะครับใส่ลงไปเลยครับตอนนี้นะฮะด้วยนมที่เราผสมลงไปก็จะทำให้กาแฟของเราเนี่ยไม่ร้อนนะครับเขย่าให้เข้ากันครับ พอเครื่องดื่มของเราเย็นดีแล้วนะครับเทใส่แก้วเลยครับเรียบร้อยแล้วครับเครื่องดื่มเย็นๆสำหรับคนรักกาแฟนะครับ ไอซ์ไวท์ช็อกโกแลตมอคค่าครับ มื้ออาหารจะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเผื่อขาดสลัดอร่อยๆสักจานหนึ่งวันนี้นะครับผมเอาใจคนชอบทานผักทานสลัด เราจะมาทำ dressing นะครับที่เป็นมิโซะกับน้ำผึ้งครับ เราก็ใช้มิโซะทั้งหมด สามสิบห้ากรัมครับ ผสมกับมายองเนส สอง ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง สอง ช้อนชา แล้วก็คั้นน้ำมะนาวสดๆลงไปประมาณ สอง ช้อนชา ผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วจึงค่อยๆใส่น้ำมันรำข้าวลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะครับ ตีให้เข้ากันดี แล้วก็เสิร์ฟ dressing มิโซะน้ำผึ้งนะครับ กับสลัดจานโปรดของคุณ เท่านี้เองครับ สลัดผักก็อร่อยขึ้นเยอะทีเดียวเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำขนมกันง่ายๆกันดีกว่านะครับ จะเป็นลักษณะเค้ก แต่เค้กตัวนี้จะมี base เป็นคล้ายๆเมอแรงนะครับ เมอแรงตัวนี้มีชื่อว่าพัฟโลวาครับ พัฟโลวาเนี่ยนะฮะมาจากชื่อของนักบัลเล่ต์ผู้หญิงชื่อดังชาวรัสเซียนะครับ ชื่อคุณแอนนาพัฟโลวา ซึ่งเค้กตัวนี้เขาถูกสร้างขึ้นประดิษฐ์ขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกให้กับเธอนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะทำพัฟโลวาแต่จะเป็นรสช็อกโกแลตพัฟโลวานะครับ เราจะทำชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วข้างบนจะมี mix berry เยอะแยะเลยนะครับ ผมขอเรียกขนมชิ้นนี้ว่าช็อกโกแลตพัฟโลวา with berry แล้วกันนะครับเอาก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาเปิดเตาอบไว้ก่อนเตาอบวันนี้นะครับผมใช้ไฟล่างไฟบนธรรมดาเลยใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเรา warm เขาไว้ได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ตั้งตะแกรงไว้ประมาณชั้นที่สองนะฮะพัฟโลวาก็คล้ายกับเมอแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนประกอบหลักก็เป็นไข่ขาวไข่ขาววันนี้เราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับก็ถ้าเกิดเทียบเป็นไซส์ของไข่เนี่ยนะฮะก็ใช้อยู่ประมาณสักห้าฟองได้นะครับน้ำตาลวันนี้ผมใช้น้ำตาลที่เป็นน้ำตาลเบเกอรี่เกล็ดละเอียดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราตีเมอแรงเนี่ยเขาก็จะละลายได้ง่ายนะครับเราใช้น้ำตาลทั้งหมดสามร้อยสามสิบกรัมครับผมก็จะชั่งน้ำตาลไปก่อนเลยนะฮะเอาละครับเราจะต้องเอาทั้งสองอย่างมาตีเข้าด้วยกันนะครับใส่ไข่ขาวลงไปก่อนเลยที่สำคัญนะครับโถชามอ่างผสมของเราเนี่ยควรจะแห้งสนิทไม่มีไขมันนะครับจะทำให้ตัวไข่ขาวขึ้นได้ดีเราตีให้เขามีลักษณะที่ว่าฟูขึ้นมาก่อนเล็กน้อยนะครับแล้วเราจะค่อยๆเติมน้ำตาลลงไปทีละช้อนโต๊ะครับเอาละครับพอเขาขึ้นเป็นลักษณะฟองๆแล้วนะครับยังไม่ต้องแน่นตัวดีเราจะใส่น้ำตาลครับลงไปทีละช้อนโต๊ะนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปนะฮะตัวเมอแรงของเราก็จะมีลักษณะที่แน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยจะใช้ cream of tartar นะครับหรือว่าใช้น้ำมะนาวหรือว่าใช้น้ำส้มสายชูก็ได้นะครับเราใส่ลงไปเพียงเล็กน้อยนะครับช่วยให้เขาเนี่ยทรงตัวได้ดีนะครับเอาละครับผมจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับมาดูเนื้อเมอแรงของเราดีกว่านะครับเมอแรงก็จะมีลักษณะเนี่ยนะครับเนื้อแน่น นะฮะสีขาวแล้วก็เงาสวยเชียวนะครับแต่อย่างที่เมื่อกี้พลได้บอกไว้นะครับว่าวันนี้พลจะทำตัวเมอแรงของเราเนี่ยให้เป็นรสช็อกโกแลตนะครับโดยการที่ว่าผมจะใส่ส่วนประกอบสองส่วนนะครับที่มีรสชาติของช็อกโกแลตนั่นก็คือผงโกโก้นะครับและแน่นอนครับว่าช็อกโกแลตด้วยเลยนะฮะโดยที่ว่าผมจะใช้ช็อกโกแลตที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะครับแท่งหนึ่งหรือบาร์หนึ่งเนี่ยเข้ามาทั้งหมดร้อยกรัมนะครับผมจะใช้ประมาณครึ่งครึ่งบาร์นะครับที่เหลือเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีผงโกโก้ด้วยผงโกโก้นี่เราต้องร่อนเขานิดหนึ่งนะครับเขาจะได้ไม่เป็นก้อนเห็นไหมฮะบางส่วนที่เขาเป็นก้อนเราจะได้ บี้เขาได้ด้วย ที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเอาสองอย่างเนี่ยนะครับมาล่อมเข้าไปกับเจ้าเมอแรงให้ได้ดีนะฮะเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ว่าเนียนเชียครับ เมื่อกี้เราบอกไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเอาพัฟโลวามาทำเป็นเหมือนเค้กเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องกะนิดนึงว่าเราจะทำให้เขาเป็นไซส์วงกลมนะครับและเพื่อความง่ายนะครับเราจะอบบนกระดาษไขนะครับเราเอากระดาษไขเนี่ยนะครับที่สามารถลอกลายได้พลกะว่าให้เค้กของพลเนี่ยนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนี้ครับแปดนิ้วเราก็หาชามหรืออะไรก็ได้นะครับวางลงไปบนกระดาษไขครับแล้วก็ใช้ดินสอนะครับเพราะถ้าเกิดส่วนมากปากกาวาดลงบนกระดาษไขเนี่ยจะไม่ค่อยติดครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับวางลงบนถาดอบของเราแต่ข้อควรระวังก็คือว่าต้องบอกนิดหนึ่งว่าดินสอเนี่ยเขาจะติดที่ตัวขนมนะครับเราจะต้องคว่ำด้านนี้ลงครับและเพื่อให้เขายึดเราเอาเศษของเมอแรงริมริมขอบเนี่ยนะครับป้ายตามมุมทั้งสี่ครับวิธีการที่เราจะเอา ส่วนประกอบลงไปให้กลมเนี่ยนะฮะก็แล้วแต่ถ้าบางคนเชี่ยวชาญก็แปะลงไปเลยแล้วค่อยเกลี่ยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่เชี่ยวชาญมากผมแนะนำนะครับว่าถุงบีบเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเราได้อย่างดีนะครับใช้หัวบีบไซส์ไหนก็ได้นะครับพลใช้ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับใส่ลงไป เพื่อให้แบบว่าเรารักษารูปทรงได้ดีนะครับพลจะบีบตามเส้นนี้ก่อนนะครับเวลาเราบีบเนี่ยเราอย่ากดลงไปใกล้นะครับเรายกนี้ขึ้นมาฮะจะทำให้เขากลมเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้พายอันเล็กๆเนี่ยนะครับแล้วแต่งเกลี่ยครับให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนเค้กนะฮะ ไม่รู้แหละพัฟโลวาของพลกลมแล้วก็สวยดีแล้วนะครับเตาอบของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้วนะครับผมจะอบทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับกับยี่สิบนาทีครับ เอาละครับ หนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะฮะถึงเวลาแล้วครับถ้าเกิดเขาจะแตกเลยนิดๆหน่อยๆไม่ต้องสนใจเลยนะครับเป็นธรรมชาติของพัฟโลวาเป็นธรรมชาติของเมอแรงเวลาที่เราใช้อุณหภูมิค่อนข้างสูงเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถือว่าสูงมากแล้วครับสำหรับเมอแรงนะครับปิดเตาอบได้เลยนะครับตอนนี้นะครับพัฟโลวาของเราสุกดีแล้วนะครับแต่เรายังเอามาประกอบเป็นตัวเค้กไม่ได้นะครับผมจะทิ้งให้เขาเย็นลงในเตาอบเนี่ยนะครับโดยการที่ว่าเราจะแง้มเตาอบเปิดไว้เล็กน้อยประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็พักให้ความร้อนของเขาค่อยๆคลายตัวลงเองนะครับประมาณสักหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับเอาละครับหลังจากที่เราทิ้งไว้นะฮะ จนเขาเย็นดีแล้วเราจะเอาเขามาคว่ำลงบนถาดอย่างนี้ครับพัฟโลวาของพลนะครับเดี๋ยวพลจะแต่งด้วยครีมแล้วก็เบอร์รี่นะครับซึ่งตอนนี้พลแช่ไว้ใน ตู้เย็นของพลนะฮะจะสังเกตนิดนึงนะครับว่าเวลาเราแช่ของเราต้องดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับอย่างผลไม้ที่เป็นพวกเบอร์รี่เนี่ยเขาเป็นผลไม้มาจากเมืองที่อากาศหนาวเราก็ควรจะแช่ไว้ช่องธรรมดานะฮะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะใช้ผลไม้แช่แข็งก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องแช่ช่องแข็งแล้วก่อนใช้เราก็เอาออกมาวางให้น้ำแข็งเขาละลายเล็กน้อยก่อนที่จะใช้นะครับตู้อันนี้นะฮะค่อนข้างจะดีมากเลยเพราะอยากจะบอกว่าช่องแช่แข็งกับช่องธรรมดาเนี่ยเขาแยกระบบกันโดยสิ้นเชิงทำให้ความเย็นเย็นเร็ว นอกจากนั้นนะครับกลิ่นก็ไม่มาปนกันด้วยนะครับ วิปครีมผมตีไว้แล้วนะฮะใส่ลงไปหมดเลยครับ เราก็ปาดให้ทั่วๆนะครับเรียบร้อยครับช็อกโกแลตที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะฮะคนก็จะนำมาขูดเพิ่มครับ อ่าแล้วล่ะครับแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยเบอร์รี่ทั้งหลายนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีเบอร์รี่นะครับเราจะใช้เป็นผลไม้อะไรที่เราชอบก็ได้นะครับ มาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับช็อกโกแลตพัฟโลวานะครับกับ mix berry ของผมนะฮะ แหมวันนี้เขินจังเลยครับหน้าตาออกมาสวยงามเชียวนะฮะยังไงนะครับเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม นะครับตอนนี้เว็บไซต์ของพลก็พัฒนามาถึงอีกระดับหนึ่งนะครับมีลูกเล่นมากมายอยากให้เข้าไปดูจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับ